เว้าแล้วเสียดายครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ผมว่าสิลงยูทูปอยู่ครับเมื่อวานเนี่ย วันที่ 31 เมื่อวาน ผมว่าสิลงอยู่ จักเป็นหยังพี่น้อง โอกาสบ่เหมาะบ่เจาะก็เลยบ่ได้ลงซ้ำ เข้าสองตัวครับนี่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าสูตรนี้พี่น้อง ถ้าสูตรนี้ถ้ามันได้เข้า มันสิเข้าต่อเนื่องกันสองสามงวด ครับพี่น้อง แต่ก็บ่แม่นว่าสิถืกทุกงวดนะครับ ถ้ามันได้เข้ามันสิเข้ายาว บ่สองงวดก็สามงวด สูตรนี้ผมได้จากอาจารย์แต่สมัยผมบวชเรียนอยู่สารคามแต่ก่อน เพิ่นถืกห้างวดครับพี่น้อง ถืกห้างวดต่อเนื่องเลย สูตรนี้แหละ นี่เด้อ ผมบอกสูตรเขาเมื่อคืน ผมว่าสิลงยูทูปอยู่ครับ เมื่อคืนผมว่าสิเอาสูตรนี้ลงยูทูปอยู่ สูตรครับ สูตรผมอะ เฮาเบิ่งเลขออกงวดที่แล้ว ว่ามันออกหยังข้างเทิงแล้วก็ข้างล่าง ครับผม สมมุติว่าข้างเทิงก่อนออก 72 72 เนาะ ข้างล่างออก 38 ครับเนาะ 38 บน บนล่าง นี่ครับ เฮาเอาตัวท้ายครับพี่น้อง เอาเลขตัวท้าย ทั้งบนและล่างนี่ มันสิมี เดี๋ยวผมเลือกเอาตัวบนครับเนาะ เลขบนเนาะ เลือก 2 อยู่ข้างหลังเนาะ 2 เอา 2 ครับ เอา 2 วางเลยเนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง จะๆ ครับพี่น้อง เมื่อคืนเสียดายพี่น้อง เสียดายแฮง ผมว่าสิเฮ็ดยูทูปให้เอฟซีเบิ่งอยู่เมื่อคืน โอ้ยว่ะ เขียนไว้แล้วทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง แต่ครับ แต่ว่าบางงวดมันก็มีตัวหลังเด้อ ตัว 8 เด้อ ตัวนี้ก็อย่าถิ่มแบบนี้เด้อ ตัวล่างก็อย่าถิ่มเด้อ ก็เขียนเบิ่งเล่นกันได้ 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับ แต่ว่านี่ครับ นี่สูตรผม มีเท่านี้แหละ แต่ว่าคนนี้พี่น้อง เบิ่งจะๆ พี่น้องนี่ เบิ่งจะๆ เฮาพยายามเอาเลขที่ออกงวดที่แล้วครับผม สองตัวนี้ เฮาเลือก หรือว่าสิเอาสองตัวเลยก็ได้ นี่บัดนี้เฮาเลือกเอา มักตัวใดเฮาเลือกเอา แต่งวดนี้มันออกสองตัวพี่น้อง เบิ่งสองตัวเลยนี่ ก็ โอ้ เมื่อคืนเพราะว่าสิลงยูทูปอยู่ เสียดายครับ คัก เสียดายคัก เสียดายแน่ เอาเนาะ เด้อ สูตรนี้ก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางครับเด้อ ครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ